ผู้หญิงคนหนึ่งหนักจาก แปดสิบสี่ ลดลงมาเหลือ ห้าสิบหก เนี่ยเขาต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาสัมภาษณ์ให้ฟังแบบเต็มๆเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Sixpack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสัมภาษณ์สาวสวยท่านหนึ่งครับ ที่สามารถลดน้ำหนักลงมาได้อย่างเรียกว่าดราม่าเลยทีเดียวครับผมจาก แปดสิบสี่ ลงมาเหลือเพียง ห้าสิบหก เท่านั้นครับ ทั้งทั้งที่เขามีประวัติของการที่เป็นเด็กอ้วนมาก่อนนั่นเองต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะครับผมครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับผม คือคนคนนี้นะครับผมสวัสดีครับอาสาวสวยแนะนำตัวหน่อยครับผมว่าเป็นใครครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปานะคะ ปาที่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ปาแบบนี้นะคะ
อ่า
อย่าเรียกผิดนะ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือบนอกของน้องปานะครับจะมีสัญลักษณ์ของเรียวยิมอยู่นั่นเองครับผมซึ่งน้องปานะครับเป็นพนักงานหน้า front ของเรียวยิมของเราครับพอดีว่าน้องปาเนี่ยเป็นแฟนคลับของโค้ชปูแน่นเราก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นโอกาสที่แบบเหมือนแฟนคลับแหละมาได้ทำงานคู่กับโค้ชปูแน่นนะครับแล้วก็ได้คุยกันประมาณว่าเคยหนัก
ค่ะ ใช่
แปดสิบสี่ มาก่อน
ใช่
แล้วก็ลดลงมาได้โค้ชเหลือเพียง ห้าสิบหก เท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งผมตกใจมากเพราะว่าน้องปาเนี่ยไม่มีทรงของคนเคยอ้วนมาก่อนเลยอ่าแล้วก็แบบถามวิธีการนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเพราะว่าน้องปาไม่เคยมีเทรนเนอร์มาก่อนและใช้วิธีการดู YouTube แล้วก็ดูศึกษาเองนะผมจากอินเทอร์เน็ตครับผมแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าครับผมต้องถามน้องปาก่อนว่ารู้ตัวว่าเริ่มอ้วนเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนขอใช้คำนี้เลยนะครับ
อ้วนตั้งแต่เด็กเลยค่ะพี่ปูใช่
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมนะครับแล้วคือจริงๆเนี่ยเราก็น่าจะแบบ happy กับการกินมาตลอดแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราอยากที่จะหุ่นดีผอมอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ตอนอายุสิบเจ็ดอะค่ะ ก็เริ่มฮอร์โมนพลุกพล่านละเราอะ
ครับ <laughs>
ก็อยากมีแฟนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนมาอ้วนอะใครมันจะสนใจใช่ไหมอันนั้นแหละก็คือจุดเริ่มต้น
อ่า ครับ ครับ อ่าครับ ก็เป็นที่มาจุดเริ่มต้น
ใช่
ทีเนี้ยทุกคนมีวิธีการของตัวเอง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของน้องปลา
ค่ะ
น้องปลาสิจุดเริ่มต้นของน้องปลาที่ เราใช้สำหรับการลดความอ้วนของเราเนี่ย
ค่ะ
คืออะไร
จุดเริ่มต้นคือยาลดความอ้วน
อ๋อครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ
ใช่ อืม
ถ้าขี้เกียจออกกำลังกายหรือว่าบางทีไม่มีความรู้ก็ไปหายาลดความอ้วนก็จะง่ายที่สุดถูกไหมครับแล้วเราไปหาที่ไหนอ่ะหายากไหมอ่ะ
ค่ะ ใช่ ง่ายมาก ร้านขายเครื่องสำอางหน้าหมู่บ้านเป็นเครื่องเวชสำอางด้วย
ครับ
และอืมอยู่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะเดินไปไม่ถึงกิโล
อืม เรา เราก็ เราก็เล็งแล้วว่ายี่ห้อนี้แหละฉันจะแบบจะลองกินดูอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วพอลองกินปุ๊บ ความรู้สึกของการกินเป็นอย่างไรบ้าง
อาทิตย์แรกที่กินไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกยังชิลอยู่แต่พอมารู้สึกจริงๆคืออาทิตย์ที่สาม
ครับ อ่า ครับ
รู้สึกเวียนหัว
อืม
มึน
ครับ
อึน
อืม
ไม่ active
ครับ
เป็นความรู้สึกที่รู้สึกแย่มากใช่ใช่
รู้สึกแย่ แต่ว่าผลลัพธ์คือจึ้ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอาลงไปได้เท่าไหร่ครับ จากการใช้ยาลดน้ำหนัก
อ่า ยาลดน้ำหนักหนึ่งกระปุกอะค่ะลดได้สิบโลหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนลดไปสิบกิโล
ใช่
แล้วมีอาการโยโย่ไหม
ตอนถ้าโยโย่นี่หมายความว่า
คือแบบเหมือนพอหยุดกินยาปุ๊บคือดีดกลับมาเลย
ไม่ค่ะหนูหนู
ไม่เลย
maintain ได้สามปี
สามปีเลยนะ
ใช่
โอเคสามารถ maintain น้ำหนักได้สามปีจากเดิมเนี่ยหนักเท่าไหร่ลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับ
จากเดิมตอนนั้นอายุสิบเจ็ดน้ำหนักหกสิบแปดรู้สึกว่าตัวเองเริ่มอ้วนแล้ว
ครับ อ่าครับ
ก็เลยลดลงมาเหลือ
เหลือห้าสิบแปดใช่ไหมนะครับ
ใช่
แล้วก็ maintain มาได้สามปี
ใช่
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบจากห้าสิบแปดขึ้นมาเป็นแปดสิบสี่ได้อะไรคือจุดเปลี่ยนครับ
เข้ามหาลัยค่ะ
เข้ามหาลัย
พฤติกรรมการกินเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน
จริง จริงๆเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยเราก็ต้องอยากสวยขึ้นสิ
ใช่
แต่
แต่เรามีความรักแล้วอะสิตอนนั้นน่ะ
<laughs>
แฟนอยากกินอะไรเราก็ไปกับเขาหมดเลย
อ่าครับเราก็คือเริ่มกินเออแบบอ่าก็พากันไปกินแหละตามภาษาแฟนกันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็กินมาตลอดในช่วงระหว่างทางตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่นี่คือมีลดบ้างไหมมีพยายามจะลดบ้างไหม
ค่ะ <laughs> ไม่เคยมองไม่เคยรู้สึกเลยว่าแบบฉันต้องลดแล้วอ่ะมันมีความสุขกับสิ่งนั้นอยู่อ่ะกับการกิน
ครับ คือ คือกินมาตลอดสี่ปี
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งน้ำหนักขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่พอถึงแปดสิบสี่ปุ๊บอะไรเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราอยากที่จะลด
แล้วตอนนั้นก็เลิกกับแฟนอ่ะ
อ๋อจุดเปลี่ยนน่าเศร้า <laughs> ทีนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราอยากที่จะลดครับอ่าลดไขมันส่วนเกินลดความอ้วนใช่ไหมครับแล้วเราเริ่มต้นยังไงกลับไปใช้ยาไหม
ค่ะ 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 ไม่แล้วค่ะเพราะเราจำความรู้สึกที่มันทรมานของตอนนั้นได้ดีมากๆก็เลยไม่อยากกลับไป
อืม ครับ อืม
ทีนี้เราก็เริ่มด้วยการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก่อน
ครับ
อย่างแรกที่หนูทำก็คือหนูออกไปเดิน
ครับ
เดินก่อนเลย
เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยคือเดินก่อนเลย
ใช่
นะครับเดินเยอะไหมอะวันหนึ่ง
เดินทำอะไรก็ได้ไม่ได้จำกัดคือแบบแค่รู้สึกเหนื่อยก็พอแต่ว่าก็ก็ไม่น้อยกว่าสามสิบนาที
อ่า ครับ แล้วลงไหม
ไม่ได้ชั่งเลย
ไม่ได้ชั่งเลยคือแบบคือเน้นกิจกรรมไปก่อนคือเดินไปก่อน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากเดินแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบออกกำลังกายจริงจังอะ
อืม เรารู้สึกว่าอย่างนี้มันมันเหมือนจะไม่ค่อยมีกำลังใจเหมือนว่าเดินบางวันก็เดินบางวันก็ไม่บางวันอะไรเงี้ยก็เลยถามเพื่อนว่ามีเพื่อนรู้จักใครที่ออกกำลังกายอยู่บ้างไหม
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อนก็แนะนำเพื่อนอีกคนนึงให้รู้จักว่าคนเนี้ยออกอยู่ที่ยิมนี้
อืม ครับ
สรุปก็ได้รู้จักกัน
อืม
แล้วก็แอบส่องเขาว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม
ก็ไปด้วยกันโดยที่แบบเฮ้ยมันทำอะไรวะอ๋อมันทำอย่างนี้เหรออ่าทำอะ
เราก็ไปออกกำลังกายกับเขาประมาณนี้
แต่ไม่ได้แบบเป็นคู่ buddy นะคะ ไปส่องว่าแบบเอ้ยคนนี้รู้จักเราอ่ะอ้าวคนนี้คือเพื่อนของคนนี้เนี่ยเราก็ไปส่องเขาอ๋อมันทำอย่างนี้อ่าทำบ้าง
ครับ อ๋อ ก็คือไปแบบเหมือนครูพารักจำแบบไปจำท่าเข้ามาแล้วมาเล่นประมาณนี้
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ได้ขอให้เขาสอนด้วย
ลงไหม
ไม่ลง
ไม่ลง
<laughs> หกเดือน
หกเดือนคือออกกำลังกายอยู่หกเดือนไม่ลงอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่
แล้ว
อุ้ยพี่ปูแต่หนูจะบอกว่ามันรู้สึก
แข็งแรงขึ้น
มีพลังใช่
อ่า
มันมันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ครับโอเค
ใช่แต่แต่น้ำหนักไม่ลงแต่รู้สึกว่าแบบกระปรี้กระเป๋าขึ้นมัน
อืม
มันไม่ได้มีความคิดลบกับตัวเองว่าแบบเอออ้วนจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือสิ่งที่ทำให้เราออกกำลังกายมาตลอดหกเดือนเนี่ยคือ feeling ว่าแบบมันรู้สึกดีกับตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
แต่ทีเนี้ยคือได้ข่าวว่ามีเพื่อนทักด้วยว่าแบบ
อุ้ย
นี่หกเดือนออกมาหกเดือนแล้วเนี่ยนี่คือแบบ
ก็อีคนนั้นแหละ
<laughs> เหรอ
ก็อีคนนั้นแหละที่หนูไปแอบดูมันเล่นนะ
ครับมันทักว่าไงเขาทักว่าไง
มันก็ ไม่ลงนะ <laughs> บอกเลย
เออไม่ลงนะนี่นี่ออกกำลังกายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
อืมใช่ใช่
ฉ่ำอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเจอแบบนี้เจอแบบนี้แล้วเป็นไง
ก็แบบว่า ใช่ ก็ก็เสียใจไปสองวัน เสียใจไปสองวันแบบนอยไปสองวันเลยหนูก็แบบ
ครับ
ก็คิดกับตัวเองสองวันนั้นก็คิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเราก็คาดหวังนะว่าเราจะลงอ่ะเราทำมาเกือบปีแต่ถ้ามันมันไม่ใช่มั้งถ้าเราจะมาทำวิธีนี้เดิมๆซ
อืม ครับ
้ำๆก็เลยหาข้อมูลใหม่ค่ะแล้วก็มาเจอพี่ปู
อืม ครับ ครับ
เคยสอนไว้ในคลิปแต่หนูจำชื่อคลิปไม่ได้แล้วแหละ
ครับ
พี่ปูชอบพูดบ่อยๆว่าเรื่องการกินอะไรนะ My Healthy Plate ใช่ใช่
My Healthy Plate ใช่ของมอ Harvard ครับก็คือจะเป็นอาหารหนึ่งจานใช่ไหมครับแล้วก็กินโปรตีนอยู่ที่
ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณครึ่งนึงในนั้นก็คือตัวของผักแล้วก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวของไขมันดีตรงนี้ครับกินแบบนี้สามมื้อต่อวัน
ค่ะ อือหือ
พอกินแบบ My Healthy Plate แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรา
รู้สึกว่าเฮ้ยถ่ายรูปแล้วมันทำไมแบบเฮ้ยมันเริ่มมีทรงมันเริ่มแล้วหนูค่อยเริ่มวัดเริ่มชั่งน้ำหนัก
อ่า ครับอ๋อแต่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย
อืมชั่งแล้วมันเสียใจอ่ะ
อ๋อชั่งแล้วเสียใจก็เลยตัดสินใจว่าไม่ชั่งแม่งแล้ว
อืม อืม
ดูกระจกเอาอ่าประมาณนี้แต่ทีนี้พอเริ่มมีทรงมีนู่นนี่นั่นก็เริ่มที่จะกล้าชั่งน้ำหนัก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับใช้เวลานานแค่ไหนจากการที่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับเข้ายิมแล้วก็กินแบบ My Healthy Plate ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่แบบลดลงมาจากสูงสุดลงมาเหลือที่ห้าสิบหกใช่ไหมครับห้าสิบแปดถึงห้าสิบหกประมาณนี้
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ประมาณเกือบสองปีนะคะ
เกือบสองปี
เกือบเกือบสองปี
เกือบสองปีมันนานนะหลายๆคนน่าจะท้อไปแล้วแต่อะไรที่ทำให้เราไปต่อในทุกๆวันจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จ
ใช่ หนูเห็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อืม
เอออย่างที่บอกว่าหนูชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันพอมันเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วมันรู้สึกมันไปได้อีก
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็มีช่วงที่ว่ามันติดน้ำหนักไม่ลงแต่มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่อยากเลิกทำอ่ะ
อืม อืมครับช่วงที่ติดเนี่ยคือเรามีวิธีการแก้พิเศษพิเศษไหมหรือว่า
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลย
ก็ทำต่อไปนั่นแหละ
ทำต่อไปก็คือแค่ลงมือทำมันแค่ทำจริงๆนะเนาะใช่ไหมครับก็คือคุมอาหารเหมือนเดิมแล้วก็แบบเหมือนออกกำลังกายก็ยังออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมใช่ไหมครับจู่ๆสุดท้ายยังไงร่างกายมันก็ยอมเราอยู่แหละใช่ไหมครับก็ลงลงมาได้นะครับผมก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใช้เวลาประมาณเกือบๆสองปีตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องถามก่อนว่าในปัจจุบันเนี้ยก็คือมาเป็นพนักงานเรียวยิมแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็ออกกำลังกายจริงจังได้แล้วเพราะว่าอยู่กับยิมใช่ไหมนะครับ
ค่ะใช่
มีเป้าหมายอะไรเพิ่มเติมไหมจากการที่มาอยู่ที่เรียวยิมตรงนี้
หนูอยากกลับไปเป็นหุ่น เหมือนเดิม
แบบสับอ่าแบบสับนะครับ
แบบสับเหมือนเดิมตอนนี้อาจจะอ้วนขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าเรื่องอาการป่วยนิดนึง
ครับอ่าแล้วก็คือเรื่องของงานด้วยนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่อยู่ในมือของทีมเทรนเนอร์มืออาชีพทั้งทีมขนาดนี้แล้วครับผมรับรองว่า
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่
ได้ผลที่ต้องการแน่นอนครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องปามากที่มาแชร์ข้อมูลดีๆครับผมครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันลดความอ้วนของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยผมเชื่อว่าที่บ้านเนี่ยจะมีคนที่แบบท้ออยู่แบบโอ้ยพยายามก็แล้วทำนู่นทำนี่ก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้วไม่ลงสักทีมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆทางบ้านไหมว่าแบบเอ้ยมันต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะเพื่อนๆห้ามท้อเลยไม่ว่าจะยังไงคือแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้มันทำได้มันทำได้ท่องไว้มันทำได้แล้วก็ทำต่อไปมันทุกวัน
อืม อืม
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ
ครับก็แค่เชื่อว่าเราทำได้
ใช่และทำด้วยนะไม่ได้เชื่ออย่างเดียวนะ
เนาะ อ่า <laughs> ต้องทำด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากที่จะพบเจอน้องปลาตัวจริงนะครับผมก็คือแค่มาที่รีมสาขาซาฟารีครับผมน้องปลาก็จะประจำอยู่ที่หน้า front ของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมายิ้มแย้มแจ่มใสให้ข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องของโปรโมชั่นเกี่ยวเรื่องของวิธีการใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็สามารถมาเจอกับพวกเราได้ที่รีมสาขาซาฟารีนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องปลามากนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและน้องปาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย